สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูแกงไก่ใส่ฟักครับ วันนี้ก็จะทำเป็นแกงกะทินะครับเพื่อนๆทำไม่ยากเลยนะครับ แล้วก็หอมอร่อยมากๆด้วยนะครับเพื่อนๆและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ มาดูวัตถุดิบของเราในวันนี้นะครับ ก็จะมีโหระพานะครับ ก็เด็ดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามด้วยไก่ผมก็ใช้ไก่เป็นส่วนของสะโพกนะครับ ตามด้วยเลือด แล้วก็แฟงครับ หรือฟัก แล้วก็ ปลอกแล้วก็หั่นเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พริกครับ พริกแล้วก็หั่นซอยเพื่อที่จะนำไปโรย ไม่มีก็ได้นะครับ ตามด้วยพริกแกงแล้วก็กะทิ กะทิผมจะใช้เป็นกะทิกล่องนะครับ ในวันนี้ก็ใช้อยู่ที่ 500 ml ครับ เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เทน้ำกะทิลงไปได้เลยนะครับ เมื่อเทลงไปแล้วก็ติดแก๊สใช้ไฟระดับอ่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเคี่ยวพริกแกงกันครับ เมื่อน้ำกะทิของเราเริ่มอุ่นขึ้นแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปได้เลยนะครับ พริกแกงที่ผมใช้ในวันนี้ก็ใช้อยู่ที่ประมาณ 2 ขีดนะครับ นี่ครับใส่ลงไปได้เลยครับ จากนั้นเราก็จะเคี่ยวให้กะทิแตกมันครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้เพื่อนๆดูไปทีละนิดนะครับว่า แตกมันประมาณไหนนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ กะทิแตกมันของเราก็ประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเติมน้ำลงไปกันครับ ก็ใส่น้ำลงไปทีละนิดนะครับ คอยเช็คดูความเข้มข้นของกะทิแล้วก็น้ำนะครับ อันนี้ยังข้นเกินไปอยู่นะครับ เพื่อนๆก็เติมน้ำลงไปอีกนิดครับ เรายังไม่ต้องเติมน้ำเยอะจนเกินไปนะครับ เราเติมแค่ให้ไม่ข้นจนเกินไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาใส่ไก่ใส่เลือด แล้วก็ฟักอีกนะครับ เดี๋ยวทั้ง3อย่างนี้เขาจะมีน้ำออกมาด้วยนะครับเพื่อนๆ เมื่อเราใส่น้ำลงไปแล้ว จากนั้นเราก็รอให้น้ำเดือดนะครับ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปครับกับเลือด ใส่ลงไปได้เลยตามด้วยฟักครับที่เราเตรียมไว้ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งว่าตอนที่เราใส่ฟักลงไปเนี่ยครับ น้ำมันขึ้นมาเยอะแค่ไหน ถ้าเกิดยังข้นอยู่เราก็เติมน้ำลงไปได้ครับ เพื่อความเข้มข้นของแกงนะครับ เราต้องคอยดูตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนนะครับ รอน้ำเดือดขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันนะครับ ตัดภาพมาที่น้ำก็เดือดได้ที่แล้วนะครับ อย่างแรกที่เราใส่ลงไปก็เป็นผงปรุงรสน้ำตาลแล้วก็น้ำปลาครับ นี่ครับ ปรุงประมาณนี้นะครับ ใครอยากใส่ผงชูก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ เพื่อนๆปรุงไปแล้วเพื่อนๆก็ลองชิมดูนะครับว่าใครอยากได้เค็มเพิ่มอยากได้หวานเพิ่มเพื่อนๆสามารถใส่ได้เลยนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราจะต้มต่อให้รสชาติมันเข้าที่นะครับเพื่อนๆใช้อยู่ที่เวลา 10-15 นาทีก็พอนะครับใช้ระดับไฟอ่อนค่อนไปทางกลางนะครับแกงของเราก็ครบ15นาทีน้ำแกงของเราก็ รสชาติได้ที่แล้วนะครับจากนั้นเราก็โรยด้วยพริกซอยครับแล้วก็ใบโหระพาครับ เมื่อเราโรยลงไปแล้วเราก็ใช้ทัพพีรีบกดลงไปนะครับ แบบนี้เลยนะครับรีบกดลงไปเดี๋ยว ผักโหระพาของเราจะดำนะครับเพื่อนๆก็รีบกดลงไปเลยจากนั้นเราก็ต้มไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ สักประมาณ 1-2 นาทีจากนั้นเราก็ปิดแก๊สได้เลยครับเพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูแกงไก่ใส่ฟักนะครับวันนี้ผมก็ทำ แบบกะทินะครับบอกเลยว่าอร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆทานเป็นกับข้าวก็ได้หรือว่าทานคู่กับขนมจีนก็ได้นะครับเพื่อนๆก็เตรียมผักไว้ทานคู่กับขนมจีนก็ได้นะครับเพื่อนๆทำไม่ยากเลยนะครับก็ ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับและถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ